ทุกๆอย่างที่เราลงมือทำเนี่ย เมื่อเรามองเห็นโอกาสอ่ะ เราก็ต้องเร่งมือแล้วก็รีบทำตามโอกาสที่มันเกิดขึ้นนะครับ บ่อยครั้งที่ลุงทำอะไรบางอย่าง แทบมองไม่เห็นทางแทบมองไม่เห็นเป้าหมาย ตอบคำถามใครไม่ได้ว่าทำเพื่ออะไรทำยังไง แล้วทำไปทำไม งงมากกับตัวเองบ่อยๆครั้งและหลายๆครั้งในหลายๆปีที่ผ่านมาว่า มีคำถามที่เข้ามาว่าปลูกกำยานไปทำไม ปลูกบอสเวเลียที่นำเข้ามาที่ต้นราคาสูงๆเนี่ย ปลูกเพื่ออะไรปลูกทำไม เยอะแยะมากมายไปหมดนะครับไม่ได้มีคำตอบนะครับตอนนั้นไม่มีคำตอบให้ใครเลยก็ได้แต่เงียบๆแล้วก็นั่งอยู่นิ่งๆแล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเอง ว่า ลุยต่อลุยต่อไปต่อ มันมีโอกาสฝังอยู่ข้างในแฝงอยู่ข้างใน ที่จะทำให้เราก้าวไปได้ต่อไป ฉะนั้นเหตุผลและก็สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันไม่สามารถที่จะอธิบายและบอกใครได้ว่า ไปทำอะไรแล้วมันจะเป็นโอกาสยังไงเพราะมันไม่เคยมีใครพิสูจน์มาก่อนว่า สิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมีคนประสบความสำเร็จแล้วนะเคยมีคนทำแล้วสำเร็จแล้วนะเคยมีคนทำแล้วโอ้โหเขาร่ำรวยเขายิ่งใหญ่เขาเจ๋งแล้วนะ ไม่มีครับไม่มีสิ่งนั้น ลุงลงมือทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกับตัวเองตลอดเวลาว่าการปลูกบอสเวเลียการขยายพันธุ์การทดสอบการทดลอง แม้แต่การเพาะปลูกในต่างๆในวิธีการต่างๆที่ลุงได้ทดลองทำลงไปมันก็ไม่ต่างกันนะครับกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ได้วิชา ได้ connection ได้การเชื่อมต่อระหว่างผู้คนที่สนใจในเรื่องเดียวๆกัน จนมันเกิด ปฏิกิริยาอะไรบางอย่างขึ้นหลังจากที่ลุงได้ทำ บอกเล่าเรื่องราวแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆต่างๆหลายวันก่อนมีเพื่อนจากต่างประเทศ contact มาว่าต้องการต้นบอสเวเลีย เพื่อที่จะนำไปอนุรักษ์นะครับแล้วก็เพื่อที่จะนำไปปลูก นะครับเพื่อที่จะ คืน เขาบอกว่าเขาจะคืนต้นบอสเวเลียให้กับป่าซึ่งลุงก็ดีใจนะแต่ว่าเฮ้ย ก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าทำไม พวกมึงเอาไปคืนในป่าที่แม่งโหดร้ายป่าที่มันแห้งแล้งมึงไม่คืนในป่าที่มันเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากร ด้วย ecosystem และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่ดีมากๆสำหรับบอสเวเลียเหล่านี้ล่ะ พวกมึงเอาไปปลูกในสถานที่แล้งๆทำไม ลุงก็รับปากนะว่าจะทำให้เขาแต่ ลุงก็มองว่ามันไม่ได้ make sense อะไรที่เอาไปปลูกในพื้นที่ที่แห้งแล้งเดี๋ยว วันนี้ก็ขออนุญาตปลูกต่อในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เหมาะสมในสวนลุงดีกว่า เพื่อที่จะให้ตอบโจทย์ในอนาคตว่าถ้าพวกมึงสูญพันธุ์เดี๋ยวพวกมึงก็จะต้องมาเอาในที่ที่กูปลูกไว้อย่างเงี้ยนะก็คิดว่าแค่นี้ก็เลย เนี่ย จัดบางส่วนไว้ให้ลูกค้าจัดบางส่วนปลูกลงดินเพราะเรามองว่า